สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รับชมทางช่อง YouTube สมร คนบ้านนอก ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ หลานชวนมาเที่ยวครับ มื้อนี้ก็ เที่ยวไปเรื่อยๆแล้วครับ ของภาคอีสานจุดแรกก็คือ นี่ครับ ผาน้ำย้อย หรือว่า พระมหาเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลนี่ครับ
จะเป็นการกระเทือนและทำลายชีวิตสัตว์ไม่น้อย
เจดีย์ใหญ่แห่งเมืองร้อยเกินเมืองร้อยเอ็ดครับ
สำหรับผมตายเพียงคนเดียวแต่สัตว์ที่จะพลอยตายเพราะผมเป็นเหตุนั้นมีเป็นจำนวนมาก
นี่ครับ บ่ได้มานี่ ประมาณเกือบ 10 ปีแล้วครับ เพิ่งได้กลับมาเยี่ยมมาเยือนอีก
เพราะคนจะหาว่าที่นี้ไม่มีตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
สาธุ
นับแต่ผมบวชมามีแต่เมตตาสงสาร
เป็นเจดีย์ที่หลวงปู่ศรีมหาวีโร
และแผ่เมตตาหรืออุทิศส่วนกุศลแก่สัตว์ไม่เลือกหน้า
ท่านได้สร้างขึ้นนะครับ
โดยไม่มีประมาณตลอดมา ผมทำไม่ลงอย่างไร
ไงครับสูง
ขอให้นำผมออกไปตายที่สกลนครเพราะที่นั่นเขามีตลาดอยู่แล้วคงไม่กระเทือนชีวิตของสัตว์มากเหมือนที่นี่
กสิพา
ศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของท่านคือ
ชมบรรยากาศรอบๆแล้วครับ
ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์
รอบๆเจดีย์เฮ็ด
และท่านพระอาจารย์มั่นอาจารย์ลงเป็นต้น
สร้างก็ถือว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์เกือบ
ประชุมตกลงกันว่า
จะ 100% แล้วครับ
จะนำท่านไปยังวัดป่าสุทธาวาสตามมือของท่าน
มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
โดยทางเสลียง
ที่ 5 เดือน 5 ปี 67 นะครับ
ผ่านบ้านห้วยกุ่นนาเลาคำแหวทิพไผ่โคกเสาขวัญกุดก้อนและพักที่วัดกลางบ้านผู้ และที่วัดกลางบ้านผู้นี้เอง
เป็นเจดีย์ทรง
ท่านนั่งอยู่บนศาลาหลังคาเตี้ยๆแล้วให้พระเปิดหน้าต่างออกมีผู้คนมานั่งกราบประนบประนมมือออกันอยู่มากมาย
หกเหลี่ยม แม่นบ่ 3 4 5
บางคนก็น้ำตาไหลสะอึกสะอื้น
ใหญ่ครับสูงครับมีทั้งเบิดอยู่
ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวโอวาทครั้งสุดท้ายว่า
7 ชั้นหรือ 9ชั้นว่า 7ชั้นครับ
พวกญาติโยมที่พากันมามาก
นี่ก็คือ
มาโดยพระผู้เฒ่าเคยหรือ
ระเบียงล้อมรอบ
ดูหน้าดูตา
มันหนาแรง
ก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
มันก็เลยแห้งๆคันถ้าหน้าฝนนี่จะสวยงามมากครับจะเขียวสูง
ญาติโยมเอ๋ย ไม่ว่าพระหรือว่าคนสุดท้ายก็คือตาย
ตั้งอยู่บนภูเขาเพิ่นจะตั้งเป็นวนอุทยานผาน้ำย้อยเป็นวนอุทยานนะครับ
หัวหนึ่งแขนสองขาสอง ความเกิดแก่เจ็บตายที่แท้เป็นตัวธรรมะ
ธรรมะก็ได้ฟังธรรมะ
ได้ฟังเห็นอย่างนี้แล้วจึงพากันนำไปพิจารณา
นี่คือวิหารที่ล้อมรอบ
เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตาย
วิหารล้อมรอบก็เฮ็ดเป็นเหลี่ยมตามเหลี่ยมของเจดีย์แหละครับ
ก่อนจะตาย ตายังไม่ให้ ก็ให้ทานเสีย
น่าจะ8 เหลี่ยมว่ะ
ศีลไม่เคยรักษา
แม่นบ่
ก็รักษาเสียภาวนายังไม่เคยเจริญ
1 2 3
ก็เจริญเสีย
4 5 6 4 5 6 โอ้6เหลี่ยม 6เหลี่ยม
ทำให้มันพอ อย่าประมาท จะไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนานั่นละจึงจะไม่เสียทีเสียท่าที่เกิดมาเป็นคนเท่านี้ล่ะพูดมากจะมาพ้น
นี่ครับ ภายในรอบวิหารนี่ก็
หลังจากนั้นท่านเดินทางไปยังวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร
จะมี พระพุทธรูปครับ เรียงรายกันสุดเลยครับ
และวันที่ 11 พฤศจิกายน
สองฝั่ง
พุทธศักราช 2492 เวลา 02.23 น.ท่านก็หลับสังฆนิบาตเข้าสู่อนุความที่7และนิพพาน
วิหารหรือว่ากำแพงที่ล้อมรอบ
ปีพุทธศักราช 2493 พรรษาที่ 6 ท่านจำพรรษาวัดป่าบ้านหนองผักตบ ตำบลปลาไหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร
ฟังธรรมะไปนำครับ
เมื่อถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่นผ่านไปแล้ว พระกรรมฐานที่มีหลักใจมั่นคง ก็ปลงอนิจจังตามหลักสามัญญาตา
ก็น่าจะเป็นประวัติของหลวงปู่ศรีมหาวิโรแล้วครับ
ส่วนพระกรรมฐานที่ขาดหลักใจ เป็นเรื่องยากที่จะปลงใจเช่นนั้นได้
พระเถระ
จึงอยู่ในภาวะระส่ำระสาย
ผู้ที่สร้าง
กระวนกระวายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
วิหารแห่งนี้
ต่างก็สมสารตะเกียกตะกาย ระหกระเหินระเหเร่ร่อน ไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นและจบลงในทิศทางใด เหมือนปุยนุ่นอยู่บนอากาศ ไม่ทราบว่าจะปลิวว่อนไปตามแรงลมในทิศทางใด
มุมนี้จะเป็นมุมที่สวยสุดเลยครับ
เหมือนเด็กน้อยไร้ญาติ
ผมเคยถ่ายแล้วก็เอาไปลงในคอมอยู่ครับเนี่ย
ที่พ่อแม่ ท่านตายจากไปได้ไม่นานนัก
แล้วก็ใส่ภาพอันนี้เขาสวยครับมุมเนี่ย
จะเอาความรู้ความสามารถที่ไหนมาปกครองตนเองได้ เหมือนฟ้าดินถล่มต่อหน้าต่อตา จะรักษาเราก็จับเอาแต่ใจความอันนั้นมาประพฤติปฏิบัติเสมอมา
สวยครับสวย
ผ่านจากเทือกเขาภูพาน
นี่ขนาดหนาแรงนะครับแรงจัดเลยดอกไม้
ออกเที่ยวปลีกวิเวกภาวนาไปทางอำเภอกุดบาก
เพราะว่าคนดูแลเขาก็ดูแลได้ดีครับ
มุ่งหน้าไปทางอำเภอวาริชภูมิ ตามรายทางที่ท่องเที่ยวตามป่าเขา เป็นกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นก็มีให้เห็นโดยสม่ำเสมอ เมื่อสนทนาธรรมก็จะพูดถึงเรื่องคุณธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น บางรูปที่มุ่งมั่นในการประพฤติปฏิบัติ แต่ยังไม่ได้เข้าไปสำนักของท่าน ก็กล่าวตัดพ้อด้วยความอาลัยเสียดายที่ไม่มีบุญวาสนาได้เข้าไปศึกษาในสำนักของท่านพระอาจารย์มั่น ฤดูกาลเข้าพรรษาใกล้เข้ามาแล้ว เราจึงท่องเที่ยวไปทางอำเภอวาริชภูมิ
เต่าอีหยังคือเป็นแนวนี้
บ้านหนองผักตบ ทราบข่าวว่าสถานที่แห่งนี้เป็นป่าเป็นดอนมีต้นมะโตนต้นไผ่
เต่าผสมพญานาคอยู่
มีครูบาอาจารย์ศิษย์เก่ากรรมฐานของหลวงปู่มั่น
ผสมแขผสมพญานาค พญาเต่า
มาเที่ยวจำพรรษา
เขาเรียกว่าพญาเต่ามั้ง
มาพักภาวนาเสมอ เช่น หลวงปู่บุญมาทิตโตโม หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน พระอาจารย์วันสุปันโน พระอาจารย์ใจอ่อนกัลยาณธรรมโม พระอาจารย์คำสุมังคโล ส่วนเราเดินเข้าตามป่าเขามา ร่างกายก็อ่อนล้าเต็มทีจึงเข้าจำพรรษา
อาจจะบ่ได้ขึ้นไปชั้นบนแล้วครับมันร้อนก็เดี๋ยวจะไปเบิ่งแค่ชั้นล่างนี่ครับ
พอได้พักอยู่พักอาศัยจำพรรษา ในปีนั้นมีพระห้ารูปในพรรษานั้นเราป่วยด้วยโรคเหน็บชาอย่างรุนแรง และโยมโสมนางผู้หญิงผู้ปฏิบัติ
นี่ก็เริ่มทาสีใหม่
ในพรรษานั้น เราป่วยหนัก เท้าขาทั้งสองข้างแทบจะมีความรู้สึกเจ็บปวด
นี่คือภายในวิหาร พระหรือว่าภายในพระเจดีย์ชั้นแรก เราจะขึ้นไปชั้นสองเดี๋ยว ขึ้นไปชั้นสองมั้งครับเป็นยังไง เดี๋ยวพบกันที่ชั้นสองนะครับ จะมีทางขึ้นและทางลงต้องเบิ่งให้ดีนะครับ นี่คือทางขึ้นทางลงจะอีกด้านหนึ่ง ทางคุณจะเป็นทางลงนะครับ มุมมองลงไป ชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือชั้นที่สอง เป็นประวัติของหลวงปู่ศรี ชั้นนี้จะเป็น ประวัติของหลวงปู่ศรีมหาวีโร นะครับ สวยงามครับ จะแปลกออกไปจากชั้นหนึ่งอีกครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่3ต่อครับ ขณะนี้เราเดินขึ้นชั้นที่3เอาแค่ชั้น3มั้งครับก็พอละ เดี๋ยวก็กลับลงแล้ว เพราะต้องเดินทางต่อไปอีกหลายที่อยู่ครับ หน่อย ผิดทางตัวนี้ สิสวนทางกับเขาได้นี่ ชั้นนี้จะเป็นชั้นพักครับ ก็บ่น่าสนใจปานใดไปชมวิวครับ มีระฆัง เดี๋ยวขึ้นไปชั้น4จะค่อยสิน่าสนใจครับต่อขึ้นชั้น4ก่อน นะครับมีให้สนใจอยู่ครับ ชั้นที่3เป็นชั้น อ๋อมีลิฟต์สำหรับพระเถระ คนเฒ่าคนแก่ สวยงามครับ กราบพระก่อน พระพุทธปฏิมากร และพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ กราบพระก่อนครับ ขึ้นชั้น 4 ต่อครับผม จากชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 3 ขึ้นมาจะเป็นโดมนะครับ โดมกระจก แล้วก็เป็นกระจก ที่วาดลวดลายเพื่อให้แสงสว่างส่องลงมาเพื่อสิบ่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ เพื่อประหยัดไฟ ให้แสงสว่างที่รอบเลยครับ ถึงแล้วชั้น 4 ชั้น 4
ธรรมะ ธรรมะเข้าถึงจิตใจก็ถึงขั้นตัดสินใจตนเองได้ตามหลักสัจธรรม ถ้าหากไม่รู้เองเห็นเองแล้ว
จะมีข้อห้ามนะครับ
เป็นไม่ยอมวางง่ายๆจิตไม่ยอมละวาง
กรุณาอย่าจับลายทอง
ถ้าเทียบทางโลกง่ายๆหมายความว่า
โปรดงดสูบบุหรี่
คนอื่นว่าไม่ยอมเชื่อง่ายๆอาจเชื่อบ้างแต่ไม่ลงจิตใจ คือไม่เห็นชัดเจน
นี่คือเสาใจกลางนะครับ
เปรียบเทียบอย่างคนไปทอดแห มองลงไปในน้ำจับดูงูนึกว่าเป็นปลาไหลเลยจับจนแน่น งอยกขึ้นพ้นน้ำรู้ว่าเป็นงูไม่รู้ไม่ได้บอกให้มันวาง
ออกมาชมวิวได้แล้วโอ้ยเรื่อง
ใจมันกลับไม่วาง ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะความกลัว ลักษณะของจิตก็เหมือนกัน ร่างกายก้อนนี้ ถ้าหากไม่เห็นโทษหรือความสวยงามซึ่งโลกนิยมกัน ยังไม่เห็นโทษเห็นภัยเกิดขึ้นกับจิตใจตนเองแล้ว มันไม่ยอมละไม่ยอมวางง่ายๆเช่นยึดมั่นถือมั่นในร่างกายหรือทรัพย์สิน
นี่คือวิวทิวทัศน์ครับ
ติดแน่นอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมละไม่ยอมวางง่ายๆ
ถือว่าสูงเติบนะครับนี่สูงแล้วครับ
ใครจะว่าอย่างไรก็ตาม แม้เราบอกให้มันฟัง มันก็ไม่ยอมฟัง ฉะนั้นบรรดานักปฏิบัติมาต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ตามภัยธรรมชาติ ก็อยากให้รู้สึกสำนึกในใจตัวเองว่า อยู่ในเมืองไปไหนก็ได้ ขึ้นแต่รถเรือไม่ได้ออกกำลัง นึกว่าเป็นความสุขอันหนึ่ง ถ้านอนสบายอยู่ก็นึกว่าเป็นความสุขอันหนึ่ง ความสุขในทางโลก อยู่ปราสาทวิมานสูงๆ เย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว มีที่นั่งที่นอนอ่อนนุ่ม
เราจะไม่ขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ
มีเบาะมีฟูกใหญ่ก็นึกว่าดี แต่พระพุทธเจ้า พระองค์ท่านเห็นว่าเป็นของไม่ดี เพราะเป็นสิ่งล่อจิตใจให้หลงยึดมั่นถือมั่นในของเหล่านั้นจนเกินไป อาหารที่มีรสชาติอร่อยอร่อยกินวันละ2 ครั้ง 3 ครั้ง ก็ว่าสนุกมีความสุข แต่พระพุทธองค์ท่านห้ามไว้ เกรงว่าคนจะไปติดมัวเมาในสิ่งเหล่านี้ ดูแลอยู่ตลอด
ครับผมกะ
รู้เท่าทันในเรื่องจิตตลอดเวลา ในที่สุดมันก็ลงเอง
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เขามารับชม
พอลงไปบ้างแล้วมันก็เห็นทุกข์โทษ
นะครับ สมรคนบ้านนอกกะ
เห็นภัยของมัน มันก็พยายามวางเข้าไป
ขอ ปิดคลิปขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ
ไปนานๆจนแยกออกจากกันไปได้
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดมากระลงให้น้ำแน่ครับ
หลังจากนั้น ก็อาศัยปัญญา
สวัสดีครับ
ลองพิจารณาให้รู้เรื่องพอขยับ ปัจจุบันนี้เรามองไม่ค่อยจะเห็นอะไรกัน เห็นแต่โลกปัจจุบัน เห็นแต่ตาเนื้อ ถ้าเข้าไปถึงตาในแล้วล่ะก็ ไม่ต้องสอนกันยากหรอกทีนี้ จิตใจมันยอมนี้ก็เป็นขั้นกลางๆ หรืออุปจารสมาธิ ถ้าถอยออกมาขั้นคณิกะสมาธิมันก็อ่อนไป ไม่พอที่จะเห็นอาจเห็นธรรมได้ง่าย ถ้าลงมาในจิตธรรม